Vinfast รถยนต์ที่เวียดนามภูมิใจนักหนากำลังทำแสบกับผู้บริโภคในสหรัฐ หลังจากที่เปิดเผยออกมารถระยะทางวิ่งได้ไม่ถึงกับที่โฆษณาเอาไว้ แถมระบบไฮเทคก็ไม่ได้มีตามที่ขี้โม้ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะเป็นชื่อเสียงหรือชื่อเสียในการเปิดตัวนอกประเทศหรือไม่ อัปเดตกันได้ใน SummaryReporter ครับ เรียกว่าเปิดตัวไม่ค่อยสวยซะแล้วนะครับสำหรับ Vinfast รถยนต์สัญชาติเวียดนามที่มีการพูดถึงว่านี่แหละจะเป็นรถที่จะเข้ามาสู้กับ Tesla ซึ่งก็แน่นอนว่าทุกคนรู้นะว่า Tesla เนี่ยก็คือเป็นเจ้าใหญ่ของโลกนี้ แต่ว่าประเด็นก็คือตอนก่อนหน้านี้เมื่อสักปลายเดือนที่แล้วครับก็ออกข่าวกันใหญ่โตว่า Vinfast เนี่ยได้มีการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าล็อตแรก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน โอ้โห เลขมงคลซะด้วยนะ ไปยังผู้ที่สั่งจองในสหรัฐอเมริกา แต่ว่ามันมีประเด็นขึ้นมาฮะคุณผู้ชมก็คือว่าสื่อของอเมริการายงานในเรื่องนี้หลังจากที่มีคนเนี่ยไปโพสต์ในเว็บบอร์ดของสหรัฐอเมริกา ให้มองว่าคล้ายๆกับพันทิปบ้านเราอะแล้วก็มีการพูดถึงว่าเอ้ยไอ้รถยนต์คันนี้เนี่ยมันดันส่งมาไม่ตรงสเปคกับที่ผู้สั่งจองนั้นสั่งเอาไว้ ไม่ตรงขนาดไหนมาดูกันนะฮะ Reddit เนี่ยซึ่งเป็นทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็เว็บบอร์ดในสหรัฐเนี่ยมีคนเข้าไปตั้งกระทู้เลยนะครับว่า คนที่สั่งจองรถยนต์รุ่นนี้ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง ถึงการกระทำของผู้ผลิตอย่าง Vinfast และมองว่าการส่งมอบรถไม่ตรงปกไม่ตรงสเปคกับที่สั่งจองไปเนี่ยเป็นการหลอกลวง และถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่โปร่งใสอีกด้วยนะครับสำหรับรถที่ส่งไปนะครับก็คือ วี เอฟ แปด อันนี้ต้องบอกก่อนว่า วี เอฟ แปด เนี่ยเป็นรถที่เขามีการสั่งจองแล้วก็ส่งไปนะ ซึ่งเป็นรถที่มีการสั่งจองในสหรัฐหลังจากที่มีการเปิดตัวในงาน Motor Expo ที่ลอสแองเจลิสเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา ทีนี้เนี่ยรถที่ส่งไปเนี่ยมันดันไม่ใช่ วี เอฟ แปด ซึ่งเป็น สอง รุ่น ก็คือรุ่นที่เป็นชื่อรุ่น Eco กับรุ่นที่ชื่อว่ารุ่น Pro นะครับผมแต่แต่แต่มันมีประเด็นนี้ขึ้นมาฮะก็เพราะว่าทาง Vinfast เนี่ยดันจัดส่งรุ่นแรกเป็นรุ่นพิเศษก็คือรุ่น City Edition ซึ่งการชาร์จเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดันวิ่งได้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าระยะที่มันเคลมเอาไว้ตอนแรกเนี่ยมันหายไปเป็นร้อยกิโลเลยนะฮะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยไม่มีการแจ้งเตือนก่อนเลยว่าจะส่งรุ่นนี้แทนให้กับผู้สั่งจองในอเมริกา คือข้อความมันถูกส่งไปยังอีเมลของผู้สั่งจองบอกว่าจะส่งรุ่นนี้ไปแทนนะ City Edition ไม่ใช่สองรุ่นที่มีการโฆษณาเอาไว้ตอนแรก ซึ่งประเด็นก็คือว่าสเปคนี่แหละฮะ มันมีความไม่ตรงกับที่สั่งจองเอาไว้ ไม่พอ ราคาก็มีความใกล้เคียงกันเกินไปทางทางที่แบตน้อยกว่าด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้มาย้ำให้ดูกัน ประเด็นนี้นะฮะทางด้านของ Vinfast เนี่ยเขาออกมายืนยันกับ .la ผ่านทาง Twitter ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์นวัตกรรมในสหรัฐนะบอกว่า คือรถทุกคันที่จัดส่งชุดแรกเนี่ยยอมรับว่าเป็นรุ่น City Edition จริง และไอ้รุ่นมาตรฐานที่มีการสั่งจองโฆษณาเอาไว้นี่จะส่งนู่นเลยในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะทันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ หรือจนกว่าจะมีการแจ้งอีเมลเข้าไปอย่างผู้สั่งจอง นั่นหมายความว่าใครที่สั่งจองรถรุ่นที่เป็นรุ่น Pro หรือรุ่น Eco ไปอ่ะจะยังไม่ได้เลย ซึ่งมันก็พูดตรงๆ เราซื้อรถรุ่นนี้แต่ดันส่งอีกรุ่นมาให้ แล้วก็สเปคต่ำกว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอ อย่างนี้นะฮะ คนถือใบจองเขาบอกว่าเขาส่งทั้งอีเมล โทรศัพท์ไปที่สำนักงานใหญ่ของ Vinfast แต่ก็ไม่ได้รับความอธิบายใดๆนะครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าสเปคดังกล่าวเนี่ยมันไม่แฟร์เลย และที่เลวร้ายสุดก็คือว่าสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะมีเรื่องของการควบคุมในเรื่องของการกระทำผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคค่อนข้างเข้มงวด อันนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครฟ้องร้องหรือเปล่านะครับ แล้วหลายคนก็มองว่าตอนนี้ VinFast เตรียมตัวที่จะเข้า ไอ พี โอ ใช่ไหม การเอารถส่งไปก่อนเนี่ยทั้งๆที่ไม่ใช่รุ่นที่สั่งไว้เนี่ยเป็นการกระพือข่าวให้เกิดข่าวดีเพื่อที่จะได้เข้า ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า และก็แน่นอนว่าไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของ Vinfast ไหม เพราะความประทับใจแรกในตลาดสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของโลกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะประทับใจสักเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดของ SummaryReporter ในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง The States Times แล้วก็ ReporterJourney จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ